พระเจ้าตรัสว่าจงกลับใจและกลับมาหาเรา เพราะความเสื่อมเสียกำลังมาถึงและจะรุนแรงมาก แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God 26 กรกฎาคม 2554 จากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าที่ตรัสแก่ทิโมธีและเจ สำหรับทุกคนที่มีหูที่จะฟัง พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ แก่บุตรและธิดาทั้งหลายของรุ่นสุดท้ายนี้ว่า พวกท่านทั้งหลายได้สืบทอดข้อผิดพลาดของบิดา พวกเจ้าได้กลายเป็นเหมือนพวกเขาอย่างสิ้นเชิง ดูเถิด พวกเจ้าได้ทำผิดมากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอียิปต์โบราณ เมื่อเราเทความโกรธของเราลงบนพวกเขา ความชั่วร้ายของเจ้าได้เพิ่มขึ้นเกินกว่าชนเผ่าและประชาชาติใดๆที่เคยอาศัยอยู่บนโลกนี้ รุ่นนี้ชั่วร้ายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ดังนั้นความกริ้วอันยิ่งใหญ่จึงถูกกระตุ้นขึ้นและความไม่พอใจของเราได้เต็มเปี่ยม ความโกรธของเราถูกปลุกเร้าอย่างเต็มที่ และจะถูกเทออกมาอย่างแน่นอน จงชดใช้ให้แก่ประชาชาติทั้งปวง จงชดใช้ให้แก่คริสตจักรทั้งหมด เหล่านี้ที่พูดจาโอ้อวดในนามของเรา จงชดใช้ให้แก่คนงานที่ทุจริตเหล่านี้ทั้งหมดที่ได้ทำสิ่งเท็จในนามของเรา เราไม่ได้ส่งเจ้าไป และพวกท่านทั้งหลาย โอ้ประชาชาติของโลก เราได้เห็นแล้วว่าเจ้าทำความชั่วทุกรูปแบบอย่างไรในยามว่าง เจ้าไม่หยุดที่จะเสพสุขกับสิ่งที่เราเกลียดชัง ดูเถิด เจ้าฆ่าคนบริสุทธิ์ทั้งกลางวันและกลางคืน และวางแผนชั่วร้ายต่อเพื่อนบ้านเจ้ายืนหยัดเพื่อสิทธิของผู้ที่กระทำความชั่วร้าย และปรบมือในขณะที่ความชั่วร้ายถูกเฉลิมฉลอง อย่างเปิดเผยบนท้องถนน โอ้ รุ่นที่ชั่วร้ายและชั่วร้ายที่สุด เราจะไม่ตอบแทนหรือ ดูเถิดร่างกายของเราถูกข่มเหงในทุกแผ่นดิน และเจ้าสาวของเราถูกฆ่าโดยมือของพวกบูชารูปเคารพ ประชาชนของเราได้รับบาดเจ็บและถูกทำร้าย ผู้รับใช้ของเราถูกใส่ร้ายและเกลียดชัง โดยไม่มีเหตุผล ดังนั้นเราจึงลงมาเพื่อล้างแค้น เพื่อเทความโกรธลงบนประชาชนเหล่านี้ สำหรับความชั่วร้ายทั้งหมดของพวกเขา เราจะตอบแทนอย่างเต็มที่ เพราะเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงแผ่ขยายสวรรค์และแขวนแผ่นดินไว้ในความว่างเปล่า เราเป็นผู้สร้างโลกทั้งหมดนี้ ผู้ทรงทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้น เราเป็นผู้สร้างมนุษย์จากผงคลีดินและให้ลมหายใจแก่เขา และเขาจึงกลายเป็นวิญญาณที่มีชีวิต ดูเถิด เราตรัสให้ทุกชีวิตดำรงอยู่ ใช่แล้วเราเป็นผู้เรียกทุกสิ่งให้ดำรงอยู่ โดยตรัสว่า จงลุกขึ้นและประกาศพระสิริของเรา เพราะสรรพสิ่งทั้งหมดเชื่อฟังเสียงของเรา ใช่แล้ว จักรวาลทั้งหมดประกาศพระสิริของเรา เพราะเราเป็นผู้บัญชา ให้ดวงดาวส่องแสงและกาแล็กซี่มีรูปร่างของมัน ดูเถิด เสียงของเราแผ่ไปทั่วจักรวาล และความเคารพแผ่กระจายออกไปต่อหน้าเรา พระเจ้าตรัส เพราะเราบัญชาให้เนินเขาโค้งคำนับ และภูเขาถูกทำให้ต่ำลง และเป็นเช่นนั้น ใช่ แผ่นดินทั้งหมดสั่นสะเทือนเมื่อเราผ่านไป เพราะว่าเรามีอำนาจยิ่งใหญ่และความรุ่งโรจน์ของเราไม่มีใครเปรียบได้ดังนั้นความกลัวพระเจ้าจึงนำหน้าเรา และการเชื่อฟังก็ติดตามเรา พระเจ้าตรัสว่า แต่ท่านทั้งหลายประชาชาติของโลก ได้หันหลังให้เรา และได้กบฏต่อเราวันแล้ววันเล่าไม่มีวันสิ้นสุด ดังนั้นข้าพเจ้าขอเรียกร้องให้บรรดาบุตรของมนุษย์ แม้แต่ผู้ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินโลกกลับใจหันหลังให้กับแนวทางที่ชั่วร้ายของตน และนำผลงานใหม่ๆที่คู่ควรแก่การกลับใจออกมา ขอให้ความยุติธรรมไหลลินเหมือนน้ำ และความชอบธรรมเหมือนลำธารที่ไหลตลอดเวลา แต่เจ้าทั้งหลายก็ไม่ยอมฟัง เจ้าปฏิเสธที่จะฟัง รุ่นที่หลงผิด แม้แต่เจ้าทั้งหลายบรรดาคริสตจักรของมนุษย์ ก็ได้หลบหนีจากเราไกลออกไป มุ่งหวังที่จะหลุดพ้นจากความรับผิดชอบตลอดเวลา ขณะที่เจ้าสร้างตนเองขึ้นในความรุ่งโรจน์อันเป็นเท็จขึ้นมาเอง เพื่อให้ได้รับคำชมและการยอมรับจากมนุษย์ ดูเถิด ในความหยิ่งยโสของเจ้า เจ้าทั้งหลายได้ถือเอาคำพูดของเราจากแท่นเทศพระวจนะเป็นภาระของเจ้าเอง จนทำให้พระวจนะของเราเสื่อมเสีย ราวกับว่าคำของเราอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้า และการตีความส่วนตัวของเจ้า โอ้ รุ่นที่หยิ่งยโสและหลงผิดที่สุด เจ้าต้องให้เราแบกรับความทุกข์ทรมานของเจ้าอีกนานแค่ไหน เจ้าจะพยายามสร้างบาบิโลนขึ้นใหม่และบาเบลขึ้นใหม่อีกนานเท่าไหร่ เพราะท่านได้ฟื้นฟูเมืองโสโดมและฟื้นฟูเมืองโกโมราจากความตาย แน่นอนว่าวันเวลาของโนอาห์ได้มาถึงแล้ว ดังนั้นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพตรัสว่า เช่นเดียวกับที่ดวงอาทิตย์ตกและกลางคืนก็เช่นกัน ความสว่างในโลกนี้จะถูกพรากไป และเหมือนประตูที่ปิดทำให้ห้องมืดลง เราจะทิ้งผู้ที่เหลืออยู่ไว้ในวิหารที่มืดมิด ซึ่งพวกเขาพยายามซ่อนตัวอยู่ เรารู้ความคิดของจิตใจ และเราได้ยินสิ่งที่ใจของพวกเขาพูดในที่ลับว่า ให้เราซ่อนตัวจากพระเจ้าแห่งอิสราเอล และทิ้งพระวจนะที่ส่งถึงเราเสีย เราจะข่มเหงผู้ส่งสารของพระองค์ และขว้างก้อนหินใส่ผู้เผยพระวจนะของพระองค์ เพื่อเราจะได้อยู่อย่างสบายใจในความหลอกลวงของเรา เพราะเราจะไม่มีวันถูกทำให้เป็นคนโง่เขลา และเราจะไม่ยอมให้คำใดๆของเราตกลงสู่พื้นดิน และเราจะไม่อนุญาตให้ผลงานใดๆของเราถูกเผาในวันนั้น เงียบเสีย ให้เรายังคงทำสิ่งเหล่านี้อย่างลับๆ และให้เราซ่อนความจริงจากประชาชนเกี่ยวกับความผิดพลาดของเรา มิฉะนั้น กลุ่มของเราจะต้องจากไป เพราะเราจะยังคงสวมบทบาทของเรา เหมือนเสื้อผ้าและความชอบธรรมที่หลอกลวง เป็นเหมือนผ้าคลุม และเราจะสวมใส่มันได้อย่างดี ดังนั้นเนื่องจากเจ้าได้นำข้อกล่าวหาเท็จมากมายออกมาต่อต้านผู้เผยพระวจนะของเรา และปฏิเสธพระวจนะที่เราได้กล่าวกับคนรุ่นนี้โดยสิ้นเชิง และเนื่องจากเจ้าได้พยายามปกปิดเจตนาของเจ้าด้วยการเสแสร้ง และโน้มน้าวผู้คนของเราด้วยคำพูดที่ไร้สาระ และคำพูดที่โอ้อวดมากมาย และเนื่องจากเจ้าทำให้พวกเขาหลับไหลด้วยการกระทำที่ไร้สาระของเจ้า ดังนั้นฉันก็จะนำข้อกล่าวหาออกมาเช่นกัน และจะประกาศความผิดทั้งหมดของเจ้าต่อหน้าผู้คน ดูเถิด เราจะพิพากษาพวกเจ้า และถ้อยคำของเราจะปลดเปลื้องพวกเจ้าให้หมดจด เพราะฤทธิ์อำนาจของเราจะครอบงำคนทั้งปวง และทุกคนจะรู้ว่าเราคือพระเจ้า แต่หลายคนจะหลับไหลไป พระเจ้าตรัสใช่แล้ว เราจะเปิดเผยความลับทั้งหมดของเจ้า และในวันนั้น เจ้าจะเดินเปลือยกายไปตามถนนอย่างน่าละอาย ในวันนั้นความอับอายจะเป็นเสื้อผ้าเพียงอย่างเดียวของเจ้า และความตายจะเป็นที่ซ่อนตัวเพียงแห่งเดียวของเจ้า ดังนั้นให้การกลับใจเกิดขึ้นจากริมฝีปากของเจ้า และผลงานที่ชอบธรรมไหลจากมือของเจ้า ขณะที่เท้าของเจ้าพยายามที่จะฟื้นฟูเส้นทาง แต่เจ้ายังคงละทิ้งพระเจ้าผู้ทรงชีวิต และเจ้ายังคงละทิ้งทุกคำสั่งของเราเพื่อประโยชน์ของตัวเจ้าเอง เจ้ายังคงบิดเบือนพระวจนะของเรา และดูหมิ่นพระบัญญัติของเรา ดูเถิด เจ้าให้ความชอบธรรมแก่บาปของเจ้าในนามของพระคุณ และถ่มน้ำลายลงบนความรุ่งโรจน์ของเราทุกวัน ดังนั้นเจ้าจะต้องผ่านไฟอย่างแน่นอน เพราะเจ้าได้ทำให้ตัวเองคู่ควรอย่างสมบูรณ์ การชำระล้างในวันของพระเจ้า พวกเจ้าทุกคนเป็นเหมือนน้ำอุ่น คริสตจักรของเจ้าเป็นเหมือนบ่อน้ำที่เน่าเสีย ซึ่งทำให้เราปวดท้อง หลักคำสอนของเจ้ามีกลิ่นเหม็น เป็นกลิ่นที่น่ากลัวในจมูกของเรา และประเพณีของเจ้า รู้สึกขมในปากของเรา ดังนั้น เราต้องคายเจ้าออกไป เราจะคายเจ้าออกจากปากของเราอย่างแน่นอน พระเจ้าตรัสว่าความโง่เขลาของประชาชนนี้ยิ่งใหญ่ เพราะพวกเขาพยายามยกตนเองเหนือเรา พวกเขาไม่มีความเกรงกลัวพระเจ้าในใจ พวกเขาหลอกลวงผู้ที่กลับใจใหม่ ขณะที่พวกเขาผลักดันผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ให้ห่างจากเรา พวกเขายึดมั่นต่อความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของตนเอง และปฏิเสธที่จะละทิ้งแม้แต่คำสอนเท็จหนึ่งข้อของตน และเช่นเดียวกับทารกที่ยึดติดกับนมแม่ ดังนั้นคนเหล่านี้ในคริสตจักรของมนุษย์ จึงยึดติดกับประเพณีที่เบี่ยงเบนซึ่งเราเกลียด ในทุกเส้นทางพวกเขาซ่อนใบหน้าของตนจากข้าพเจ้า ขณะที่พวกเขาจมลึกลงไปในโคลนของการล่วงประเวณีของตน แต่เรายังคงซื่อสัตย์และพระวจนะของเราก็เป็นจริง พระเจ้าตรัสว่าดังนั้นการตอบแทนจึงเกิดขึ้น และการตำหนิของพระเจ้าถูกส่งลงมา และด้วยการลงโทษอย่างเข้มงวด เราจะเลี้ยงดูพวกเขา และเราจะเติมถ้วยของพวกเขา ด้วยการตัดสินที่รวดเร็ว เพราะวันนั้นมาถึงอย่างแน่นอน ท่านคิดว่าเราไม่เห็นหรือ โอบุตรและธิดาของมนุษย์ ไม่มีสิ่งใดรอดพ้นสายตาของเราไปได้ และดวงตาของเราก็ไม่หยุดพักเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ไม่มีที่ซ่อนจากความรู้ของพระเจ้า และมนุษย์เป็นอะไรที่เขาจะเปรียบตัวเองกับเรา หรือความรุ่งโรจน์ของมนุษย์ที่เขาจะยกตัวเองขึ้นเหนือชั้น เจ้าคนโง่เขลารุ่นที่ไร้พระเจ้า เจ้าไม่รู้จักเราเลย เจ้าไม่มีความรักต่อความจริงเลย เจ้าไม่อยากรู้จักเราจริงๆ เจ้าไม่สนใจที่จะเรียนรู้ทางของเรา ไม่เช่นนั้นเจ้าจะรู้สึกว่าจำเป็นต้องเดินตามทางนั้น แต่เจ้ากลับละทิ้งมันไป เจ้าซ่อนมันไว้ภายใต้ข้ออ้างเท็จ โดยอ้างว่ามันได้ตายไปแล้ว รุ่นที่ไม่รู้และถูกหลอกลวง ประชาชนที่ไร้สาระ สิ่งที่เจ้าละทิ้งไปนั้นมาเพื่อเรียกร้องเจ้า และเจ้าจะหนีไม่พ้น เพราะคำพูดของเจ้าเองได้ดักเจ้าไว้ ดูเถิดสิ่งที่เจ้าอ้างนั้นได้ดักเจ้าไว้ และเพราะข้ออ้างที่สกปรกทั้งหมดนี้ เจ้าจึงถูกจองจำ ดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสดังนี้ศาสนจักรของมนุษย์ จงตื่นจากความง่วงนอนของเจ้า การรับใช้เราของเจ้านั้นไร้ค่า เพราะเจ้าเหนื่อยมาก และเจ้าก็จ้องมองดูผู้คนของเรา ด้วยสายตาที่หนักอึ้ง โดยปิดตาต่อพระวจนะของเราตามความเป็นจริง ขณะที่ความโกรธเริ่มสะสมในใจของเจ้า ต่อสิ่งที่เราส่งไปหาเจ้า ดูเถิดเจ้าตัดสินคนอื่นด้วยความชอบธรรมที่หลอกลวง และยื่นมือออกไป และด้วยความเย่อหยิ่ง เจ้าได้ทำลายพระวจนะของเรา ราวกับว่าเจ้าไม่มีอะไรจะตำหนิได้ แต่เราบอกเจ้าว่าเจ้าเข้าใจผิด ว่าความเย่อหยิ่งเป็นปัญญา และการศึกษาอันมากมายว่าเป็นความเข้าใจ วิบัติแก่เจ้าทั้งหลาย พระเจ้าตรัสว่าวิบัติแก่ผู้มีการศึกษา วิบัติแก่ผู้เยาะเย้ย ผู้มีใจสูงส่ง ทุกคนที่ฉลาดในสายตาของตนเอง วิบัติแก่ศิษยาภิบาลผู้เย่อหยิ่งและนักเทศน์ที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ความต่ำต้อยของพวกเจ้ากำลังมาถึงและจะรุนแรงมาก ดูเถิดด้วยเสียงตะโกนและเสียงแตรที่ดังกึกก้อง มันจะมาถึงอย่างรวดเร็วและถึงแม้ว่าหูของเจ้าจะไม่ได้ยิน และตาของเจ้าจะไม่เห็น สิ่งที่เราได้ประกาศจะต้องมาถึงอย่างแน่นอน และวิบัติแก่ผู้ที่เหลืออยู่ เพราะในชั่วพริบตาและในวันที่คุณไม่คาดคิด ใจของคุณจะเจ็บปวดและความคาดหวังอันเท็จของคุณ ทุกอย่างก็พังทลาย เพราะว่าเคียวฟันผ่านลำต้นอย่างไรและต้นไม้จำนวนมาก ร่วงลงมาพร้อมกันอย่างไร ความคมชัดของการรับรู้ก็จะบาดใจของชนชาตินี้เช่นกัน และในชั่วขณะเดียวกัน ความสูงส่งของผู้คนมากมายก็จะพังทลายลง ดูเถิด ฝูงชนจะล้มลงอย่างหนักบนพื้นดิน พระเจ้าตรัส